เริ่มต้นข่าวสารกันเลยนะครับเรายังเกาะติดสถานการณ์ในตะวันออกกลางเป็นอันดับแรกอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเจาะไปที่ปฏิบัติการของอิสราเอลที่จะเอาคืนอิหร่าน ซึ่งผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า วันนะครับ อิสราเอลยังไม่เปิดการโจมตีเอาคืนอิหร่านแต่อย่างใดท่ามกลางการจับตาว่าการเอาคืนอิหร่านน่าจะต้องก่อนเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งสหรัฐที่เหลืออยู่ในอีก สิบเอ็ด วันต่อจากนี้หรือไม่ในวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาจากทั้งอิสราเอลแล้วก็อิหร่านครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาอย่างเป็นทางการแต่เป็นรายงานผ่านสื่อมวลชนที่อ้างแหล่งข่าวมาอีกทีโดยความเคลื่อนไหวจากฝ่ายอิหร่านดูเหมือนว่าฝ่ายอิหร่านจะมองไปข้างหน้าและเตรียมความพร้อมที่จะตอบโต้อิสราเอลแล้วถ้าอิสราเอลกดปุ่มโจมตีเพื่อเอาคืนอิหร่าน ขณะที่ความเคลื่อนไหวจากฝั่งอิสราเอลดูเหมือนว่าอิสราเอลจะตัดสินใจการเอาคืนอย่างรอบคอบเหมือนกันนะครับพิจารณาจากทุกความเสี่ยงเลยเพราะล่าสุดหลังจากมีกรณีเรื่องเอกสารลับสุดยอดของสหรัฐหลุดออกมาก็เลยทำให้ฝ่ายอิสราเอลตัดสินใจ เลื่อนการเอาคืนอิหร่านออกไป โดยเรื่องนี้เป็นรายงานที่ออกมาจากหนังสือพิมพ์ The Times ของอังกฤษครับรายงานแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการของอิสราเอลระบุว่าในตอนนี้ทางการอิสราเอลกำลังพิจารณาถึงทางเลือกเพิ่มเติมหลังมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประเมินกองทัพอิสราเอลหลุดออกมาก่อนหน้านี้แหล่งข่าวนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้อิสราเอลต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์พอสมควรเลยนะครับและทำให้แผนการโจมตีเพื่อเอาคืนอิหร่านต้องล่าช้าออกไป เราย้อนความกันเล็กน้อยนะครับถึงเอกสารสหรัฐที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้เอกสารที่หลุดออกมาเป็นเอกสารที่ระบุว่าเป็นเอกสารลับสุดยอดพูดถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอลโดยเอกสารฉบับหนึ่งมีหัวข้อระบุว่าเป็นเรื่องของอิสราเอลเกี่ยวกับกองทัพอากาศของอิสราเอลที่เดินหน้าเตรียมการสำหรับการโจมตีอิหร่านรวมถึงการซ้อมขนาดใหญ่เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนเอกสารฉบับที่สองถูกติดป้ายกำกับว่าเป็นของหน่วยงานข่าวกรองด้านภูมิศาสตร์แห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อประโยชน์ในด้านงานข่าวกรองของสหรัฐเอกสารทั้งสองฉบับที่หลุดออกมา แล้วก็ถูกเขียนตาประทับบนหัวว่าเป็นเอกสารลับสุดยอดเนี่ยถูกระบุชื่อเรื่องว่ากองทัพอิสราเอลเดินหน้าเตรียมการด้านยุทธศาสตร์รวมถึงโดรนจนใกล้จะมีความพร้อมในการโจมตีอิหร่านแล้วเอกสารชุดนี้ เป็นเอกสารฉบับที่สองซึ่งถ้าลงไปดูรายละเอียดจะเห็นเลยนะครับว่าเอกสารลับสุดยอดนี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าอิสราเอลจะโจมตีเมื่อไหร่ที่ไหนแล้วก็ไม่ได้ระบุด้วยว่าจะโจมตีอย่างไรแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นข้อมูลที่อาจทำให้คนที่ได้รับการคาดการณ์ ได้ว่าอาจเป็นการโจมตีที่อาจจะเป็นการโจมตีด้วยโดรนหรือเปล่านะเพราะว่าในเอกสารก็พูดถึงการเตรียมความพร้อมเรื่องโดรนหรือว่าจะเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยกลางจากเครื่องบินหรือไม่เพราะว่าดูเหมือนก็มีการพูดถึงการซ้อม ในการบังคับเครื่องบินซ้อมในการเติมเชื้อเพลิงต่างๆก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธที่จะยิงเอาคืนอิหร่านอาจจะเป็นขีปนาวุธที่ยิงจากเครื่องบินไม่ยิงจากพื้นหรือไม่ดินไม่ยิงจากฐานยิงที่อยู่บนแผ่นดินอิสราเอลหรือเปล่า ตรงนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่อิสราเอลกังวลนะครับพอแม้ในเอกสารจะไม่ได้ระบุ รายละเอียดหรือว่าให้คำตอบชัดเจนได้เลยว่าอิสราเอลจะเอาคืนอิหร่านอย่างไรแต่เนื้อหาเนื้อความในเอกสารลับสุดยอดของสหรัฐที่หลุดออกมาอาจทำให้ฝ่ายอิหร่านสามารถคาดการณ์แนวทางการโจมตีของอิสราเอลได้ รายงานฉบับนี้อ้างแหล่งข่าวระบุนะครับว่าอิสราเอลได้เริ่มคิดแผนการที่เป็นทางเลือกเอาไว้แล้วครับแต่แผนที่ว่าเนี่ยจำเป็นต้องมีการจำลองเหตุหรือที่เรียกว่า war game ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะปฏิบัติการหรือไม่ทำให้การเอาคืนที่ว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยต้องทิ้งช่วงนานกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ รายงานยังระบุด้วยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาอิสราเอลได้ซ้อมเสมือนจริงในการโจมตีอิหร่าน หลายต่อหลายครั้งเลยครับโดยส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นการซ้อม ด้วยการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลไปโจมตีอิหร่านนะครับ ตรงนี้น่าสนใจแล้วอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้จากเอกสารลับสหรัฐ ที่เป็นเอกสารลับสุดยอดที่หลุดออกมาเนี่ย มันดูมีเนื้อหาเนื้อความชี้ไปทางที่ว่าอิสราเอลอาจจะโจมตีเอาคืนอิหร่านด้วยขีปนาวุธพิสัยกลางหรือไม่ แต่ว่าในการซ้อมที่ผ่านมาของฝ่ายอิสราเอลตามข้อมูลอ้างแหล่งข่าวที่ออกมาล่าสุดเนี่ยกลับบอกว่าอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้การซ้อมเพื่อโจมตีอิหร่านด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลนะ ทีเนี้ยเรื่องนี้มันมีนัยยะความหมายที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดอยู่นะครับเรื่องการใช้อาวุธเนี่ยนะครับ เนื่องจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล จะทำให้ทุกฝ่ายรวมทั้งฝ่ายอิหร่านเกิดความรู้สึก ว่าโอ้โหอิสราเอลใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนี่เป็นการยกระดับความตึงเครียด ความรู้สึกจะต่างจากการที่อิสราเอลใช้ขีปนาวุธพิสัยกลาง ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยการเอาคืนที่หวังผลไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม ก็เลยทำให้หลายฝ่ายคิดว่าถ้าอิสราเอลบอกว่าจะเอาคืนอิหร่านแน่ๆแต่ว่าก็ไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายคนก็เลยมองว่า อิสราเอลก็ควรที่จะต้องเลือกใช้การโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยกลางซึ่งให้ความรู้สึกนัยยะความหมายว่าไม่เป็นการยกระดับสถานการณ์ดีกว่าจะใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ให้ความหมายระหว่างบรรทัดชัดเจนว่านี่เป็นการยกระดับความตึงเครียดแต่ถึงอย่างนั้นในรายงานนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าอิสราเอลไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการโจมตีทุกรูปแบบ ไปยังอิหร่านเลยไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลทิ้งไปด้วยกลับกันในช่วงที่ผ่านมาอิสราเอลก็ยังมีการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมอยู่เสมออีกจุดหนึ่งคือพื้นที่ที่จะใช้โจมตีครับซึ่งก่อนหน้านี้เช่นกันมีข้อมูลว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้แจ้งต่อประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐว่าอิสราเอลได้เลือกพื้นที่โจมตีเป็นพื้นที่ทางการทหารไม่ถล่มพื้นที่พลเรือน นี่ จำกันได้ใช่ไหมครับที่ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลพูดคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็ในเวลาต่อมาก็มีการเปิดเผยรายละเอียดการพูดคุยในลักษณะที่ว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลให้คำมั่นกับผู้นำสหรัฐบอกว่าอืม จะโจมตีพื้นที่ทางการทหารของอิหร่านนะไม่โจมตีพื้นที่พลเรือน แต่คำถามก็คือ ตอนนี้อิสราเอลยังคิดแบบนั้นไหมเพราะว่าการพูดคุยในครั้งนั้นก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายเหตุการณ์ ที่อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้อิสราเอลอาจจะคิดใหม่ก็ได้ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าหนึ่งปัจจัยที่อาจมีผลต่อการตัดสินใจยกระดับการโจมตีของอิสราเอลนั้น หนึ่งในนั้นคือเหตุที่กลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ใช้โดรนโจมตีถึงบ้านพักของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงแต่ว่าในมุมมองของอิสราเอลมองว่านี่คือความพยายามก่อเหตุสังหารผู้นำอิสราเอลโดยกลุ่มที่เป็นตัวแทนอิหร่าน ถ้าไปดูท่าทีของฝ่ายอิสราเอลแล้วเนี่ยนะครับฝ่ายอิสราเอลยังคงย้ำแล้วย้ำอีกว่ายังไงการเอาคืนอิหร่านต้องเกิดขึ้นแน่ๆครับอย่างเมื่อวานนี้จำกันได้ใช่ไหมครับเราพูดถึงท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลที่กล่าวเมื่อวันพุธย้ำว่าหลังจากที่อิสราเอลโจมตีเอาคืนอิหร่านแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นถึงศักยภาพของอิสราเอลที่เตรียมการและฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีก่อนจะย้ำว่าใครก็ตามที่ฝันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วซึ่งก็คือหมายถึงเหตุที่กลุ่มติดอาวุธฮามาส โจมตีอิสราเอลเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลบอกว่าใครก็ตามที่ฝันถึงเหตุโจมตีเมื่อปีที่แล้วว่าจะทำให้อิสราเอลเจ็บปวดจากการโจมตีอิสราเอลเนี่ยนะคนเหล่านั้นจะต้องไม่คิดฝันแบบนั้นอีกต่อไปและจะต้องมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างหนักต่อคนที่คิดแบบนั้น ที่เล่าไปก็เป็นรายงานข่าวที่อ้างความเคลื่อนไหวของอิสราเอลนะครับทีนี้ จาก ความเคลื่อนไหวของอิสราเอลไปที่ความเคลื่อนไหวของฝ่ายอิหร่านบ้างครับปรากฏว่ามีรายงานความเคลื่อนไหวของฝ่ายอิหร่านซึ่งก็เป็นรายงานข่าวเหมือนกันนะครับโดยเป็นรายงานข่าวของ New York Times ที่อ้างเจ้าหน้าที่วงในของอิหร่านยืนยันว่าอิหร่านได้เตรียมความพร้อมในทุกรูปแบบหากอิสราเอลโจมตีอิหร่านแล้ว ทุกรูปแบบที่ว่ามีตั้งแต่การปล่อยนิ่งเฉยไม่ตอบโต้กลับไปจนถึงการเตรียมความพร้อมก่อสงครามกับอิสราเอลเลยนี่ ข้อมูลอ้างแหล่งข่าวพูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายอิหร่านเนี่ยได้คิดไปล่วงหน้าแล้วว่าอิสราเอลจะเอาคืนอิหร่านอย่างไรแล้วอิหร่านจะตอบโต้กลับไปยังอิสราเอลอย่างไรซึ่งแนวทางการตอบโต้ก็เปิดช่องไว้กว้างมากเลยนะครับคือเบาที่สุดหรือแทบจะไม่มีผลอะไรเลยก็คืออิหร่านอาจจะเลือกนิ่งเฉยก็ได้ก็คือเบาที่สุด หรือหนักที่สุดก็คือการตอบโต้อย่างดุเดือดที่อาจนำไปสู่สงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน แหล่งข่าวที่เปิดเผยข้อมูลนี้เปิดเผยว่าในตอนนี้อิหร่านได้ส่งการได้สั่งการให้กองทัพเตรียมความพร้อมรับมือกับสงครามเอาไว้แล้วนะครับหากมีคำสั่งใดๆออกมาจากเบื้องบนแต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายอิหร่านก็ยืนยันว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่อิหร่านสี่คนเปิดเผยข้อมูลระบุว่าอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้สั่งการให้กองทัพคิดแผนไว้หลากหลายรูปแบบเพื่อรับมือกับการโจมตีเอาคืนของอิสราเอลครับซึ่งจะเป็นการตอบโต้เล็ก ตอบโต้ใหญ่หรือไม่ตอบโต้เลยก็ขึ้นอยู่กับการโจมตีของอิสราเอลเป็นหลักคำถามก็คืออะไรจะเป็นตัวบ่งชี้ครับว่า อิหร่านจะตอบโต้ เล็ก อะไรจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าอิหร่านจะตอบโต้ใหญ่หรืออะไรจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าอิหร่านจะไม่ตอบโต้อะไรเลยก็คือการโจมตีของอิสราเอลระดับไหนถึงถูกมองว่าเล็กระดับไหนถูกมองว่าใหญ่ แหล่งข่าวอิหร่านระบุว่าถ้าการเอาคืนของอิสราเอลนั้นสร้างความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก อิหร่านก็อาจจะใช้วิธีการ ตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับเช่นเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่อิหร่านยังเปิดเผยด้วยว่าอิหร่านก็จะตอบโต้อิสราเอล อย่างรุนแรงเช่นกันถ้าอิสราเอลเลือกที่จะโจมตีคลังน้ำมันบ่อน้ำมันไปจนถึงพื้นที่นิวเคลียร์ของอิหร่าน หรือเป็นการโจมตีในลักษณะการสังหารผู้นำระดับสูงของอิหร่าน ถ้าเป็นการโจมตีในรูปแบบนี้อิหร่านก็อาจจะตอบโต้กลับไปยังอิสราเอลอย่างรุนแรงครับ แต่ว่าถ้าการเอาคืนของอิสราเอลถูกออกแบบมาแล้วว่าอยู่ในวงจำกัดเป็นการโจมตีฐานทัพทางการทหารไม่กี่แห่งหรืออิสราเอลเลือกโจมตีคลังแสงขีปนาวุธ คลังเก็บโดรนของอิหร่านถ้าเป็นแค่นั้นเนี่ยสำหรับฝ่ายอิหร่านอาจมองว่านี่เป็นการโจมตีอยู่ในวงจำกัดเป็นการโจมตีเล็ก ก็อาจไม่ดำเนินการอะไรตอบโต้กลับไปก็ได้ พอเป็นแบบนี้สิ่งที่ต้องมองต่อก็คือ ถ้าสมมติ อิหร่านมองว่าอิสราเอลเอาคืนแล้วเป็นการเอาคืนเล็ก อิหร่านไม่ตอบโต้กลับอันนี้ก็จบไป แต่ถ้ามีการตอบโต้กลับจากฝ่ายอิหร่านแล้วครับคำถามก็คือฝ่ายอิหร่านจะตอบโต้กลับหลังจากที่อิสราเอลถล่มอิหร่านอย่างไร ตรงนี้น่าสนใจครับเรื่องนี้แหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านสองคนระบุว่าการตอบโต้ของอิหร่านนั้นอาจมีตั้งแต่การที่อิหร่านระดมยิงขีปนาวุธพันลูก ใส่ไปยังดินแดนของอิสราเอลเลยซึ่งนี่ถือว่าเป็นการยิงขีปนาวุธจำนวนมากนะครับเพราะอย่างครั้งล่าสุดที่นำไปสู่การตั้งคำถามในครั้งนี้ก็คือการโจมตีของอิหร่านเข้าไปที่อิสราเอลเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบลูกแต่ว่าตามข้อมูลของแหล่งข่าวเนี่ย ถ้าเกิด อิสราเอลเอาคืนอิหร่านรุนแรง อิหร่านก็อาจจะเลือกใช้วิธีแรงกลับก็คือยิงขีปนาวุธพันลูกใส่อิสราเอลซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการตั้งคำถามถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ ของอิสราเอลซึ่งเป็นระบบที่ทรงประสิทธิภาพนะครับแต่จุดอ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็คือ ยังไม่สามารถรับมือกับขีปนาวุธที่ถูกระดมยิงจำนวนมาก เข้ามาพร้อมๆกันเข้าสู่น่านฟ้าของอิสราเอลได้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลอาจจะรับมือไม่ทันครับแล้วในกรณีนี้ถ้าสมมุติเกิดการตอบโต้อย่างรุนแรงจากฝ่ายอิหร่านตามข้อมูลนี้คือการยิงขีปนาวุธพันลูกเข้าอิสราเอลเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ยิงขีปนายิงขีปนาวุธหนึ่งร้อยแปดสิบลูกเมื่อวันที่หนึ่งตุลา ก็ยังมีบางลูกที่สามารถหลุดรอด ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นดินของอิสราเอลได้อยู่เลย อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นการ โจมตีตอบโต้กลับไปยังอิสราเอลที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่อาจจะถือได้ว่าเป็นการตอบโต้ของฝ่ายอิหร่านเช่นกันอาจจะเป็นการดำเนินการ ผ่านกลุ่มตัวแทนของอิหร่านครับคืออิหร่านอาจจะเลือกไม่ดำเนินการเองโดยตรงแต่ว่าใช้ตัวแทนไม่ว่าจะเป็นฮามาสฮิซบอลเลาะห์หรือฮูตีโจมตีเข้าไปในอิสราเอล นอกจากนี้ยังมี แนวโน้มการตอบโต้ผ่านการทำให้เกิดผลกระทบต่อการส่งน้ำมันรวมถึงการส่งสินค้าทางทะเลที่ต้องผ่านอ่าวเปอร์เซียแล้วก็ช่องแคบเฮอร์มุสด้วย โดยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางการอิหร่านพยายามประสานงานไปยังชาติเพื่อนบ้านอาหรับ ซึ่งดูจะเป็นท่าทีที่อิหร่านหวัง ทั้งเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับชาติอาหรับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนการส่งคำเตือนว่าหากชาติอาหรับให้ความช่วยเหลือหรือว่าอย่างน้อยคือเปิดช่องให้อิสราเอลใช้ประเทศของตัวเองเป็นทางผ่านเพื่อโจมตีเอาคืนอิหร่านทั้งการใช้น่านฟ้าหรืออาจจะเป็นการเปิดทางให้เครื่องบินอิสราเอลพักเติมเชื้อเพลิงเนี่ยชาติอาหรับเหล่านั้นก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีโดยชอบธรรมของอิหร่านด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเจ้าหน้าที่อิหร่านยังเริ่มเก็บความเห็นสาธารณชนถึงการเผชิญหน้ากับอิสราเอลด้วยนะครับว่าในมุมมองสาธารณะแล้วการเผชิญหน้าของอิสราเอลควรออกมาในรูปแบบไหน โดยรายงานที่ออกมาล่าสุดนี้ก็ดูจะเป็นท่าทีที่สอดคล้องกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียเมื่อวันพุธระหว่างการเข้าร่วมการประชุมบริกส์ที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพว่าการตอบสนองการโจมตีของอิสราเอลนั้นต้องเป็นไปอย่างได้สัดส่วนแล้วก็ต้องผ่านการคำนวณมาแล้วด้วยเช่นเดียวกับประธานาธิบดีอิหร่านมาซูดเพเซสเกียนที่เข้าร่วมการประชุมบริกส์ก็ได้มีโอกาสหารือกับทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนแล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียในการประชุมที่จัดขึ้นและรัสเซียเป็นเจ้าภาพเช่นกันนะครับ อ่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่เรายังคงจับตากันอยู่นะครับพยายามนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วก็จับตาไปพร้อมๆกันครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.